ต่อไปเป็นการสาธิตการอัปโหลด Gallery ประกอบบทความ ภายหลังที่ท่านเข้าสู่ระบบ แล้วท่านสามารถที่จะเขียนบทความโดยมี Gallery ประกอบอยู่ด้านล่าง ได้จากเมนูบทความ เลือกการจัดการบทความ จากนั้นคลิกสร้างบทความใหม่ ที่ปุ่มสร้างใหม่ การสร้างบทความนะครับในชื่อเรื่อง ก็ให้ท่านพิมพ์ชื่อเรื่องของบทความลงไปนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ ในส่วนของ section เป็นข่าวนะครับแล้วก็ category ก็ข่าวหน้าเว็บ การแสดงหน้าแรกนะครับให้ติ๊กด้วยใช่ ในที่นี้นะครับ สมมุติว่าผมได้เขียนข่าวนะครับไว้สักหนึ่งข่าว หลังจากเขียนข่าวเสร็จแล้วนะครับผมจะให้มี Gallery ประกอบบทความอยู่ด้านล่างก็ กด Enter ลงมานะครับ ก่อนที่จะสร้าง Gallery นะครับเราจะต้องไปอัปโหลด Gallery เข้าสู่ระบบก่อนนะครับ โดยการไปคลิกที่อัปโหลดรูปภาพนะครับ Insert Image Edit นะครับ เลือก สักครู่นะฮะ จากนั้นนะครับอันดับแรกเลยนะครับ ห้ามพลาดก็คือ การเลือกนะครับ การเลือกที่เก็บไฟล์รูปภาพนะครับ จะต้องเลือกเป็น Story เท่านั้นนะครับคลิกที่ Story นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ฝั่งโฟลเดอร์ซ้ายสุดนะครับเลือกเป็น Story นะครับ ฝั่งขวาสุดนะครับด้านบนให้คลิก New Folder นะครับ แล้วก็สร้างมาตัวอย่างผมนะครับจะใช้คำว่า Test นะครับ Test ตัวนี้ก็คือนะครับ ตัวที่เก็บรูปภาพใน Gallery นะครับ เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ ดูนะครับ โฟลเดอร์ Test ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ Test จะอยู่ใน Story นะครับถ้าไปอยู่ที่อื่นท่านจะไม่สามารถแสดง Story ได้ จากนั้นนะครับคลิกที่ Test นะครับ จะปรากฏหน้าว่างๆแบบนี้นะครับแล้วก็เลือกอัปโหลดนะครับ ที่ปุ่มอัปโหลด ครับเลือก Browse นะครับ เลือกไฟล์มา ไฟล์ภาพควรที่จะตัดนะครับ ให้มีขนาดพอดี หรือไม่ควรใหญ่มากนะครับ ถ้าใหญ่มากก็เลือก Resize เองนะครับ เลือก Resize ตัวอย่างนะครับ ภาพของผมนี้จะอยู่ที่ประมาณ 600 คูณ 400 กว่านะครับประมาณ 640 คูณ 480 พิกเซลนะครับ ผมก็เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ Open นะครับ จะสังเกตเห็นรูปภาพนะครับ ไฟล์ภาพเข้ามาแล้วแต่ยังไม่ถูกอัปโหลดนะครับ จากนั้นสถานะยังเป็นสีแดงอยู่ จากนั้นก็คลิกที่ปุ่มอัปโหลดนะครับ รอสักครู่ ถ้าอัปโหลดเสร็จนะครับ ตรงนี้ไฟล์จะเริ่มถูกอัปโหลดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ รอสักครู่ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้ให้คลิก Cancel ออกไปนะครับ จะอยู่ที่หน้าจอการเขียนบทความข่าวนะครับ ให้เปิดแท็กนะครับ เปิดแท็กเครื่องหมายปีกกานะครับ โดยการพิมพ์เครื่องหมายปีกกานะครับ แล้วก็พิมพ์คำสั่งนะครับ Gallery นะครับ คำสั่ง Gallery นะครับ เครื่องหมายปีกกาปิด ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ที่เราสร้างนะครับ สร้างไว้ใน Story ก็คือ Test นะครับ จากนั้นก็ปิดแท็กเครื่องหมายปีกกาครับ โดยมี slash ใช้คำว่า Gallery เหมือนเดิมนะครับ อย่าพิมพ์ผิดนะครับ ถ้าพิมพ์ผิดหรือพิมพ์ชื่อโฟลเดอร์ผิด Gallery ของเราก็จะไม่ปรากฏขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับก็คลิกที่บันทึกนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ แสดงตัวอย่างครับ สังเกต รูปภาพใน Gallery ของผมก็ขึ้นมาแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าคลิกที่รูปภาพนะครับ ก็จะปรากฏรูปภาพขึ้นมานะครับ คลิก next ถัดไป ในส่วนนี้นะครับเรียกว่า Gallery ประกอบบทความนะครับ ที่จะต้องการให้แสดง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ